สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับหน่วยรบในรัสเซียเพิ่มเติมละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัสเซียเนี่ยนะครับผมณตอนนี้เองเนี่ยก็อยู่ใน stage ที่เรียกกันได้ว่ากำลังมีกองกำลังใหม่ๆ แล้วก็กองกำลังส่วนตัวทหารรับจ้างอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็มีสงครามภายในมีการต่อสู้อะไรกันเกิดขึ้นด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าภายในรัสเซียเนี่ยดูเดือดไม่แพ้ภายนอกเลย และถ้าพูดถึงเรื่องราวของกองกำลังรัสเซียเนี่ยเอาแบบที่ทุกคนเข้าใจกันละกันนะสำหรับคนที่อาจจะติดตามข่าวสงครามมาระดับหนึ่งแล้วกัน ก็จะเข้าใจว่าโอเคตอนนี้กองกำลังหลักๆของรัสเซียเนี่ยนะครับกองทัพเนี่ยโอเคนับเป็นหนึ่งเลย เพราะว่ามันคือกองทัพที่อยู่ภายใต้รัฐบาลนะครับจะเป็นกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือเนี่ยก็คือสุดท้ายอยู่ภายใต้รัฐบาลกลางอยู่ดี แต่รัสเซียเองเนี่ยมีความพิเศษกว่าประเทศอื่นๆ นั่นก็คือพวกเขามีทหารรับจ้างนั่นเองนะครับอย่างทหารรับจ้างที่เรารู้จักกันแล้วก็ทำผลงานอย่างเยอะมากๆเลยแหละในยูเครนเนี่ยนะครับผมก็คือหน่วยทหารวากเนอร์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยวากเนอร์มีมาตั้งนานแล้วนะแล้วก็กระจายทำภารกิจมืดต่างๆอยู่ทั่วโลกเลย ตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนก็มองว่าวากเนอร์เป็นเหมือนมือมืดของทางรัสเซียนะครับผมซึ่งทางการเนี่ยเขาก็ปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับทางวากเนอร์แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมจากที่เขาเชื่อกันเนาะจากหลักฐานต่างๆที่มันเชื่อมโยงเนี่ยก็คงสามารถระบุได้ว่าจริงๆแล้ววากเนอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นของรัฐบาลรัสเซียนั่นแหละแต่ทีนี้เองอ่ะพอมันมีการแยกกันอย่างชัดเจนแล้วก็วากเนอร์ก็มีผู้นำของตัวเองอย่างพริโกซินเนี่ยนะครับก็ทำให้พริโกซินเนี่ยมีอิทธิพลขึ้นเรื่อยๆจากผลงานที่เขาได้สร้างในสงครามยูเครนแล้วก็การขยายตัวของกองกำลังวากเนอร์ที่จะเป็นหน่วยเล็กๆเนี่ยโอ้โหกลายเป็นหน่วยขนาดใหญ่เลยนะครับก็ทำให้พริโกซินเนี่ยมีอำนาจมากขึ้นและดูจะมีอำนาจในการมาต่อรองกับรัฐบาลรัสเซียมีกลยุทธ์ในการใช้สื่อมากดดันมีการออกมาด่ารัสเซียได้อย่างเงี้ยก็ทำให้เห็นเลยว่ามันเกิดสงครามภายในขึ้นจริงๆแต่ทีนี้เองเนี่ยอย่างที่บอกว่าในช่วงที่ผ่านมาพอวากเนอร์มันได้ใจใหญ่อะก็เริ่มมีการหาทางเคาน์เตอร์วากเนอร์อะไรมาเรื่อยๆแล้วอะไรครับผมล่าสุดเนี้ยก็ดูเหมือนว่าจะมีกลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มใหม่ๆอ่ะถูกตั้งขึ้นมาเยอะอาจจะเป็นด้วยสาเหตุที่ว่าถูกตั้งมาคานอำนาจกับทางวากเนอร์หรือเปล่าทำให้อำนาจเนี่ยมันไม่ได้กระจุกรวมอยู่ที่เดียวกระจายกันออกไปตามกองกำลังเล็กๆต่างๆเนี่ยอาจจะช่วยได้มากกว่ากองกำลังใหม่อันนี้เองเนี่ยนะครับผมถูกสร้างมาโดยก๊าซปอมนั่นเองครับก๊าซปอมเนี่ยก็เป็นบริษัทก๊าซของรัสเซียซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นบริษัทที่ก็เหมือนเป็นของรัฐนั่นแหละเพราะว่ารัฐเนี่ยเป็นเจ้าของอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ห้าสิบจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นบริษัทผลิตก๊าซที่ใหญ่มากๆก็รวยมากๆเลยนะครับก๊าซปอมเนี่ยถือได้ว่าเป็นผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติในรัสเซียที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก๊าซปอมเนี่ยมีรายได้เยอะมากๆนะครับผมอย่างเอาแค่ในปีที่ก่อนจะเกิดสงครามแล้วกันอย่างในปี สองพันยี่สิบ อย่างเงี้ยนะมีรายได้เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด billion หรือว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์นะครับผมตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆสามล้านล้านบาทนะครับผมตีเป็นเลขกลมๆแต่เกิดสงครามเนี่ยนะครับผมก็ยังมีรายได้อยู่ดีนะครับก็ไม่ได้น้อยเลยนะครับผมเพราะว่าอย่างแค่ครึ่งปีแรกเนี่ยของทางปี สองพันยี่สิบสองอ่ะแค่ครึ่งปีนะครับก็ทำรายได้ไปกว่า สามสิบสี่ billion หรือว่า สามหมื่นสี่พัน ล้านนะครับผมก็รายได้ก็เป็นล้านล้านอ่ะก็คือเยอะมากๆเลยก็ได้ทำการตั้งหน่วยรบของตัวเองขึ้นมานะครับผมที่ชื่อว่าโปต็อกนั่นเองครับโดยคำว่าโปต็อกเนี่ยเป็นภาษารัสเซียที่แปลว่า the stream นะครับผมหรือว่าสายน้ำการหลั่งไหลอะไรแบบนี้นะครับผมพูดกันง่ายๆก็เหมือนท่อส่งก๊าซนั่นแหละแบบ stream อ่ะเหมือนหลั่งไหลเทเข้ามาอะไรแบบนี้เขาก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อหน่วยทหารโปต็อกแล้วก็จะมีหน่วยทหารย่อยออกไปอีกนะครับผมด้วยความเป็นบริษัทส่งก๊าซอะเนาะเขาก็ตั้งชื่อตามแบบธีมของตัวเองนะครับผมก็จะมีเฟเคิลที่แปลว่า torch หรือว่าคบเพลิงนั่นเองครับหน่วยหนึ่งนะแล้วก็จะมีอีกหน่วยหนึ่งก็คือพรามยาที่แปลว่า flame หรือว่าไฟนั่นเองนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็สร้างมาเป็นสองหน่วยอาจจะทำภารกิจที่แตกต่างกันตรงนี้ยังไม่ได้มีรายงานออกมาว่าเป็นยังไงนะครับผมแต่ก็ดูจะเห็นเป็นเทรนด์ชัดเจนได้เลยว่าแม้แต่แค่ก๊าซปอมเองอ่ะเขายังไม่ได้รวมศูนย์อำนาจเลยคือเขาอาจจะมีบทเรียนจากวากเนอร์แล้วว่าในตอนนี้พรีโกซินน่ะมันใหญ่แล้วก็ยังหยุดไม่ได้ถูกไหมถ้าจะไปเก็บพรีโกซินเลยหรือว่าทำลายวากเนอร์เลยเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อแนวรบด้วยเพราะฉะนั้นการที่จะตั้งทหารรับจ้างมาต่อจากนี้ก็ตั้งเป็นหน่วยๆไปเลยก๊าซปอมก็มีโปต็อกมีเฟเคิลมีพรัมยาอ่ะแค่ก๊าซปอมเองเนี่ยยังมีสามหน่วยเลยนะครับซึ่งสามหน่วยนี้ก็คาดว่าน่าจะมีการกระจายอำนาจที่ชัดเจนแล้วก็มีก๊าซปอมเป็นใหญ่เพื่อที่ไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยว่าจู่ๆเนี่ยทหารรับจ้างของตัวเองกลับมาด่าตัวเองกลับมาทำตัวใหญ่อะไรแบบนี้เนาะก็คงจะหาทางป้องกันเหตุเกิดไม่ให้มันซ้ำรอยแบบพริโกซินแต่ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ต้องรอดูแหละว่ากรณีของวากเนอร์เนี่ยจะจบยังไงหรือว่าการตั้งทหารรับจ้างพอเอามาตั้งเป็นหน่วยย่อยๆแบบนี้บางทีมันอาจจะไม่ได้ work เท่าเป็นหน่วยใหญ่ๆแบบวากเนอร์หรือเปล่าอาจจะส่งไปหายหมดละลายตายไปหมดเลยอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เรายังไม่สามารถสรุปได้แต่ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ ยุคทหารรับจ้างของรัสเซียรุ่งเรืองเลยแล้วเอาจริงๆนะการเกิดของทหารรับจ้างแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีต่อโลกทั้งใบเลยเพราะว่าถ้ามันมีทหารรับจ้างมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยจะทำให้ขั้วของการเมืองหรือว่าการโจมตีทางการเมืองรูปแบบต่างๆเนี่ยมันหลากหลายมากขึ้นนะครับผมแล้วมันอาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่ในรัสเซียไงหลายๆฝ่ายเนี่ยเขาบอกว่าการเกิดทหารรับจ้างขึ้นมาเป็นองค์กรองค์กรชัดเจนโจ๋งครึ่มแบบนี้นะครับผมจะทำให้โลกเนี่ยกลับสู่ยุคกลางเลยก็ว่าได้คือยุคกลางในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะแบบว่าโอ้ไม่มีเทคโนโลยีใช้นะแต่มันจะหมายถึงว่าเราเองเนี่ยนะครับผมจะอยู่ในโลกที่คนที่มีอำนาจคนที่รวยเนี่ยมีทหารเป็นของตัวเองอะแล้วพอเกิดอะไรขัดแย้งขึ้นเนี่ยอาจจะมีการสู้รบกันเองมากขึ้นก็จะทำให้อาจจะเกิดความขัดแย้งในโลกนี้มากขึ้นหรือเปล่าตรงนี้เดี๋ยวเราทำคลิปแยกมาเจาะให้เลยนะครับก็เป็นเรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆเหมือนกันแต่ถ้าดูกันตอนนี้เลยก็คือรัสเซียกำลังทำสิ่งนั้นอยู่นะครับรัสเซียกำลังสร้างกองกำลังส่วนตัวของบริษัทต่างๆขึ้นมาอยู่เป็นดอกเห็ดเลยนับได้ว่าเป็นยุคที่ทหารรับจ้างเนี่ยกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหลังจากที่โลกใบนี้นะครับผมแทบจะไม่ได้มียุคของทหารรับจ้างเลยถูกไหม นับตั้งแต่เราเป็นประเทศนับตั้งแต่เรามีระบบต่างๆในยุคของปัจจุบันเนี่ยเรามีการจำกัดดูแลอะไรต่างๆที่ชัดเจนนะครับผมไม่ได้เหมือนกับยุคกลางที่โอ้ทุกคนมีกองทัพเป็นของตัวเองนู่นนี่นั่นทำให้เกิดการสู้รบกันเต็มไปหมดแต่ตรงนี้ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่อันตรายมากๆและนี่ก็เป็นหน่วยรบใหม่ของรัสเซียที่เราได้เอามาเล่าให้ฟังกันเป็นหน่วยรบของก๊าซปอมนะครับมาทวนกันอีกทีมีสามหน่วยนั่นก็คือโปรต็อกที่แปลว่า The Stream มีตัวของเฟเคิลที่แปลว่า Torch นั่นเองนะหรือว่าคบเพลิงแล้วก็มีตัวของพรามยาที่แปลว่าไฟเท่ากับว่านะตอนนี้เองเนี่ยก๊าซปอมมีหน่วยรบถึงสามหน่วยเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามข่าวกันในคลิปหน้านะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วและหากอยากติดตามข่าวสงครามทุกวันเนี่ยก็สามารถไปติดตามกันได้ในช่อง Politics World เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป หรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ